สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดโฉมหน้าภรรยาคนแรกองค์ดำที่ได้รับตำแหน่งมเหสีให้มีเพิ่มเจ็ดคนเรียกได้ว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับองค์ดำโสรสอาจารย์สักยันต์ชื่อดังที่มาเปิดใจครั้งแรกในรายการชำแหละโซเชียลที่มีบอลเชิญยิ้มเป็นพิธีกรกับการเปิดตัวมเหสีทั้งแปดคนที่รักกันดุจพี่น้องไม่มีให้ต้องทะเลาะแม้มีสามีคนเดียวกันโดยทางองค์ดำโสรสได้แนะนำภรรยาคนแรกว่าชื่อสปรายมาจากศรีสะเกษเจอกันในงานแต่งคนที่สองน้องแอลกำแพงแสนเจอที่ตลาดขายของคนที่สามน้องแนนนครปฐมเจอกันที่โรงพยาบาลทำงานคอมพิวเตอร์ในโรงพยาบาลคนที่สี่น้องมะปรางสงขลาพบรักกันจาก ไอ จี คนที่ห้าน้องแพรรี่ร้อยเอ็ดเจอกันทาง เฟซบุ๊ก คนที่หกน้องหมวยเจอกันใน ติ๊กต็อก ล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดโฉมหน้าน้องสปรายภรรยาคนแรกที่ได้รับคำชมว่าสุดใจกว้างและได้รับตำแหน่งมเหสีให้สามีมีภรรยาเพิ่มได้ถึงเจ็ดคนบอกเลยว่าเธอนั้นมีหน้าตาที่สวยไม่ใช่เล่นเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ